ร้านนิดาวิกสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำคลิปนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบมัดผมนะคะ เดี๋ยวมาใส่รีวิวแบบหางม้าผูกให้คุณลูกค้าดูนะคะ วิธีการใส่ยังไงไม่หนักหัวนะคะ เดี๋ยววันนี้จะทำเป็นรีวิวของรุ่นสวอนปลาย ชื่อรุ่น V3 นะคะ รุ่น V3 ยาว 60 เซนติเมตรนะคะเขาจะเป็นตรงและปลายสวอนนิดนึงนะคะ วิธีการใส่แบบมัดหางม้าผูกนะคะ หลักงานง่ายๆเราต้องมัดผมให้ค่อนข้างที่จะแน่นๆเลยนะคะ มัดแน่นๆเลย มัดสูงมัดต่ำได้หมด คุณจะมัดแบบ มัดระดับไหนได้หมดเลยนะคะ แต่ที่สำคัญคืออาจจะต้องมัดผมให้แน่นๆนะคะ คุณลูกค้าคะ นี่แม่ค้าจะมัด สูงนิดนึง ผมข้างหน้าเราเหลือไว้ก็ได้นะคะ มัดยังไงก็ได้ มัดผมเราก่อน แม่ค้าจะมัดแบบแน่นๆเลย นี่ มัดแน่นๆเลย นี่นะคะ มัดแน่นๆ ใช้หนังยางเส้นเล็กก็ได้ หนังยางเส้นใหญ่ก็ได้ แต่แม่ค้าคิดว่าหนังยางเส้นใหญ่แบบนี้มันจะช่วยพยุงตัวกิฟให้ได้ดีนะคะ หางม้าผูกเขาจะมีกิฟเสียบตัวนี้นะคะ ก็เป็นเชือก รุ่นนี้ชื่อรุ่น V3 60 เซนติเมตรนะคะ สำหรับลูกค้าที่อาจจะชอบแบบ ธรรมชาตินะคะ วอลลุ่มสวอนนิดๆนะคะ อันนี้เป็นสีน้ำตาลทองนะคะ แม่ค้าเลือกสีให้แมทกับสีผมจริงแม่ค้า แต่ว่าจะมีสีให้เลือกอยู่ 5 สีนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะมาไล่สีให้ดู ทีนี้ไอ้ตัวกิฟเสียบเนี่ย ให้ลูกค้าเสียบเป็นแนวนอน แนวนอนนะคะ <laughs> แนวนอนหลังหนังยาง เสียบแนวนอนอย่าเสียบทิ่มนะคะ ให้เสียบตรงนี้ ให้เสียบเข้าไปตรงนี้นะคะ แนวนอนหลังหนังยางอย่าเสียบทิ่มนะ เดี๋ยวนะ พยายามที่จะอธิบายให้ลูกค้าเห็นชัดไหม นี่เนาะ อย่าเสียบทิ่มแบบนี้ไม่อยู่นะคะ ต้องเสียบหลังหนังยาง อย่างนี้ เสียบเข้าไปเลย แนวนอน เห็นไหม เสียบเป็นแนวนอนหลังหนังยาง โอเค เสร็จปุ๊บ ใช้เชือกสองเส้นเนี่ย พันไขว้กันข้างล่างผมจริงเรานะคะ พันไขว้กันปุ๊บ นี่ แล้วก็ มัดเป็นโบ ถ้าเราจะแบบ เขาเรียกอะไร ไม่อยากให้เห็นโบ เดี๋ยวแม่ค้าจะมาสอนนะคะ อาจจะหาที่เครื่องประดับอะไรมาปิดทับก็ได้ แต่มัดเป็นโบมันจะง่ายเวลาแกะ เราดึงเชือกออกเลยนะคะ ในกรณีที่แบบว่าเสร็จแล้วนะ แค่นี้แหละ วิธีการมัดง่ายๆ มันก็จะรู้สึกแบบไม่หนักไม่หลังนะคะ คุณลูกค้า ต้องมัดผมให้แน่นๆนิดนึง ปึ๊บ
Something who can say that they saw us coming?
นี่
Tell me,
ประมาณ นั้น
do you feel that love?
ก็จะแอบบังผมจริงเราอยู่นะ เห็นไหมคะ ผมอันน้อยนิดของแม่ค้า <laughs> เนี่ย รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น V3 เป็นหางม้าผูกนะคะ ความยาว 60 เซน ขนาดมัดสูงยังยาวเลยเนาะ ถ้ามัดต่ำกว่านี้มันจะยาวกว่านี้อีกนะคะ มันจะน่าจะตกประมาณนี้เนาะ
To those believers inside my head.
ถ้าเราไม่อยากให้เห็นโบเราเอากรงเอากิ๊บมาปักทับก็ได้นะคะ
Don't know what's come over me.
เอากรงเอากิ๊บมา
It seems like yesterday when I said
ปักทับก็ได้ปึ๊บ ประมาณนี้
forever.
บังโบของตัวหางม้านะคะ
I don't see nobody but you.
นี่เรียบร้อยเป็นการแบบมัดหางม้าผูกเขาเรียกหางม้าผูกนะคะ ตัวนี้ แม่ค้าหันหลังให้ดูนะคะ แม่ค้ามีความรู้สึกว่าถ้าเราเอาไปข้างหลังอะ
See
มันจะแอบแบบดึงๆอยู่นะคะ นี่
do you feel that
ข้างหลัง
love? Spend the summer of a lifetime with me. Let me take
ข้างหลังยาวประมาณ
tell me,
เห็นไหม
do you feel
ยาวประมาณเกือบเอว อันนี้แม่ค้ามัดสูงนะ แต่ว่ามีความรู้สึกว่าเบี่ยงมาด้านข้างมันก็จะแบบเหมือนตัวเหมือนไหล่เรามันพยุงช่วย จะไม่หนักไม่หลังมากนะคะ ไม่หนัก ถ้าลูกค้าใส่แล้วรู้สึกตึงหัวก็เบี่ยงมาไว้ด้านข้างได้นะคะ เป็นเทคนิคเป็นวิธีการใส่แบบช่วยได้อยู่ แต่บางคนคือก็ไม่หนักเนาะมันแล้วแต่คนนะคะ แล้วแต่คนเลย ถ้ารู้สึกแอบหนักก็เบี่ยงมาด้านข้าง นี่ยกผมข้างหน้าขึ้นนิดนึง ให้มันพองๆหัวฟีบมากนะคะปึ๊บวิธีการมัดหางม้าผูกนะคะ มัดต่ำกว่านี้ก็ได้นะ อันนี้แม่ค้ามัดสูง เป็นอันเรียบร้อย รุ่นนี้ชื่อ V3 นะคะ V3 จริงๆมีสั้นกว่านี้นะคะ จะเป็นตระกูล V ก็คือจะมี V1 35 เซนจะประมาณนี้ V2 45 เซนประมาณนี้ V3 60 เซนก็จะประมาณเอว เป็นทรงเดียวกันเลย แต่ความยาวต่างกันนะคะอ่ะรุ่นนี้นะคะมีอยู่สี เดี๋ยวให้ดูสีก่อน ก็จะมีเป็นสีโค้กนะคะ สีโค้กโค้กประมาณนี้นะ สีโค้ก น้ำตาลทองที่แม่ค้าใส่คือสีนี้นะคะ สีดำ สีดำธรรมชาตินะคะ สีดำธรรมชาติ น้ำตาลเข้มหรือน้ำตาลธรรมชาติ ดำ น้ำตาลเข้มหรือน้ำตาลธรรมชาติ โค้ก สีโค้ก น้ำตาลทองนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าสนใจนะคะ สนใจก็ ทักโทรเข้ามาถามได้เลยนะคะ โทรเข้ามาสั่งได้เลยนะคะ หางม้าผูกรุ่นนี้นะคะ ราคาจัดโปรโมชั่นระบบโอนเงิน 180 บาทนะคะ ส่งให้ฟรีเลยนะคะ ถูกมากนะคะ เส้นไหม นี่เหมือนผมจริงทนความร้อนได้ รีดได้ รีดได้ร้อนได้นะคะ ราคาระบบโอนเงิน 180 บาท เก็บปลายทาง 190 บาทนะคะ แล้วก็ ถ้าสนใจนะคะ โทรสั่งได้ที่เบอร์ 090-586-6661 เหมือนเดิมเลยนะคะ แอดไลน์มาถามได้ 090-586-6661 นะคะ อย่าลืมซื้ออุปกรณ์ด้วยนะคะ หวี 70 บาท น้ำยา 80 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นชุดบำรุงนะคะ ซื้อคู่กับตัววิกนะคะ ส่งให้ฟรี แต่ถ้าซื้อแยกมีค่าส่ง 40 บาทนะคะ โอเค หวีเราก็หวีจากปลายไล่ขึ้นบนนะคะ เห็นไหมวิธีการใส่หางม้าผูก ถ้าใครชื่นชอบมัดผม หรือที่ทำงานเขาให้มัดผมก็ประมาณนี้เลยนะคะ หรือออกงานต้องรวบตึงก็ใช้หางม้าผูกช่วยได้นะคะ จริงๆก็ไม่หนักนะคะคุณลูกค้าโอเคนะ ถ้าเรามัดแบบแน่นๆนะคะ บางคนมัดหลวมเหมือนกับหางม้ามันจะหลุดมันก็จะตึงดึงหัวเรา เราต้องมัดผมให้ค่อนข้างที่จะแน่นนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ